อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ
อ่าสวัสดีนะครับ
อ่านะครับใครที่ดูอยู่นะครับมาให้ดูเคสนี้นะครับเมื่อยี่สิบวันที่แล้วนะครับทำตาไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยนะครับ แล้วก็มาทำตามคุณแม่นะครับคุณแม่จะนั่งอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคุณแม่นะครับคุณแม่บอกว่าขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอ่า มาเฝ้าดูพวกผู้ชายมาแอบจีบลูกสาวเขาหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเพราะว่าบางทีเนี่ย มีมีการแบบว่าแบบว่าเป็นห่วงนะว่าทีมงานผู้ชายเยอะนะที่นี่นะ ก็ขึ้นมาตามดูนะครับ
โดยเฉพาะแอดมินนะครับ
โดยเฉพาะแอดมินขิงนะครับคนนี้ออกไม่ใช่ครับผมให้ดูนะครับทำไป
ไม่ใช่ครับ
ยี่สิบวัน
ใช่ค่ะยี่สิบวันค่ะ
โอ้ นี่ทำตายี่สิบวันเองเหรอครับ
แล้ว คุณแม่ทำไปกี่วันแล้วเนี่ย นี่ครับคุณแม่อยู่ห่างๆอย่างประมาณห้าปีนะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันแต่ว่าเราขออนุญาตคุยกับน้องก่อน ตอนนี้
อ่า
แม่สวยจริงๆเลยนะครับสำหรับคนอายุน้อย
ฮะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบห้าค่ะ
อายุยี่สิบห้านะครับนี่นะครับทำตาสองชั้นนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือไม่มีเลย มีแวบๆตรงตาด้านขวานะครับเป็นสองชั้นนิดๆนะครับ นิดหนึ่งแล้วก็ด้านซ้ายนี่คือไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยค่ะชั้นเดียวค่ะ
ชั้นเดียวแล้วก็ดูตาตกตาเศร้าเห็นน้องบอกว่าไม่มั่นใจตรงไหนบ้างแบบว่ากังวลตรงไหนกังวลแบบว่า
คือเหมือนน่าจะกังวลตลอดเลยอะค่ะตอนที่แบบว่ามีแบบตาตาเก่าอะค่ะ
อ๋อมีตาเก่ารูปนี้ดูกังวล
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะทั้งจริงเราก็ไม่ได้กังวลนะคะแต่ว่าทุกคนจะบอกว่าลิลลี่จะดูกังวลตลอดเลยอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม เอ้น้องชื่ออะไรยังไม่ได้ถามชื่อเลย
อืม อ๋อลิลลี่ค่ะ
น้องลิลลี่นะครับนี่ก็คืออายุยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้านะครับ
ทำตามาแล้วยี่สิบวันนะครับ
ทำตามายี่สิบวันนะครับ
จากปัญหาชั้นตาหลบในปะ
ชั้นตาหลบในครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือเป็นชั้นเดียวเลยค่ะแล้วก็ตาตกด้วยค่ะปัญหาตาตก
อ๋อ
จริงๆเนี่ยเคสเนี่ยผมว่าตาคล้ายๆคุณแม่นะ
โอ้
ตอนตอนสาวๆคุณแม่ต้องตาแบบนี้แน่เลยแต่พอมีอายุประมาณห้าสิบเนี่ยผมว่านี่นี่ผมเห็นแค่นี้นะต้องบอกก่อนนะ
ใช่
<laughs> เนี่ยพออายุห้าสิบเนี่ย ตาก็เริ่มตกลงแล้วก็ไม่ไม่มีไขมันเลยนะ
ใช่ อันนี้อันนี้คือคุณแม่เขาอายุห้าสิบนะครับ เขาห่างตาตกนะครับ
แล้วก็ทำ facelock ด้วย
ทำ Face-Lock ด้วย Face-Lock บน
ห้าปี
ใช่ แล้วก็ทำตาสองชั้นด้วย
อ่า
อ่า นี่คือคุณลูก
คุณลูก
คุณลูกนี่ตายังไม่ตกนะครับ
กำลังอีกอีกอีก
กำลังจะตกค่ะ
อีกยี่สิบปี
ไม่รู้นะบางคนตาตกเร็วตกช้าไม่ไม่เท่ากันนะ
สิบปี
เอ้ยของหนูตาตกเร็วขึ้นนะแค่แบบภายในปีสองปีก็ตาค่อยๆตกแล้วอะค่ะ
อ่า
โอ้โห
อืมเป็นแบบอารมณ์แบบ sleepy eyes อะค่ะก็เลยแบบว่า
อ๋อ
สนใจมาทำตาสองชั้นค่ะ
Sleepy Eye คือตาหลับ
อ๋อ
sleepy eyes แบบเหมือนตาตกอะ
อ๋อ
อ๋อ
ตาจะค่อยๆตกไปเรื่อยเหมือนแบบว่าคนที่ดูง่วงนอนตลอดอะค่ะอืมดูเบื่อ
อ๋อ
อ๋อ
เบื่อง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือชั้นตาชั้นตา ชั้นตาตกนะ
ครับ
เออ
ครับ ส่วนไอหางตาเนี่ย ยังไงก็ต้องมาแก้ด้วย Face-Lock นะครับ แต่น้องเขายังไม่ถึงกับหางตาตกเหมือนคุณแม่นะครับ
อ่า นี่นะครับลูกคุณแม่ก่อนทำเราก็ไม่อยากจะเปิดเผยเลยนะเกรงใจคุณแม่เขานะอ่ะแอดมินขิงถือหน่อย
อ่า โอ้ยเห็น เห็นเห็น
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะแอดมินขิงถือนะ
อ่า อ่ะ เห็น
โอ้โห
เห็นแค่นี้
นี่นะครับ
อ่าคุณแม่เขาทำดึงหน้า facelock ไปแล้วก็ทำตาไปห้า
คือสวยมาก
ห้าปีแล้ว
คือย้อนวัยไปเยอะมากเลย
เออ
ย้อนไปสิบปีนะ
ขอ
ผมว่าเหลืออายุประมาณสี่สิบห้าสิบนะเนี่ย คุณแม่เขาเนี่ย
เนี่ยคุณแม่คุณแม่เขาอยู่ข้างหลัง
นี่อยู่ด้านหลังเนี่ย ผมอยากไปถ่ายมากเลยเนี่ย
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดแล้วเหรอ
ปัจจุบันอายุหกสิบเอ็ดนะ
ใช่ค่ะ
อ่าขอขอขอนิดนึงได้ไหมฮะ
ขอดูรูปดูรูปรูป เต็มเต็ม
คือเออเต็มเต็ม
อันนี้สำหรับสำหรับคนที่มีลูก แล้ววัยประมาณห้าหกสิบ
ใช่
ผมว่าต้องมีประเด็นประมาณนี้
ใช่ฮะ
ลูกแบบอ่าตาชั้นเดียวด้วยคุณแม่ก็ตาชั้นเดียวแต่ว่าหนังตาเยอะหนังตาตก
ใช่ เป็น กรรมพันธุ์นะครับตาชั้นเดียว
อ่า แล้วก็ทำออกมาก็สวยมากเลยครับ อยู่ด้านหลังครับ
อ่าเราเราไปเจอกันไหม
อ่าไปเลยครับ ตามเลยนะ เดี๋ยวตามไปครับ
โอเค
อ่าขอเอาแวบๆไปแวบๆไปแวบๆ
แป๊บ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 อันนี้คือคุณแม่เขานะครับก็คือเรามาคุยกับคุณแม่บ้างดีกว่า
แป๊บเดียวคุยสั้นๆคุยสั้นๆคุณแม่เขาเนี่ยมาคุมลูกเขานะครับ การแอดมินขิงไปจีบนะครับ
ไม่ใช่ครับ
นี่นะครับ ผมเนี่ยเคสเนี่ยผมสะพรึงมากเลยนะ โอ้โห
อันนี้คือ
เรียกว่าลูกสวย
อันนี้ห้าปีที่แล้ว
ใช่ใช่
ตอนห้าสิบห้า
ใช่พี่ใช่ไหม
เออแล้วก็ปัจจุบันก็หกสิบย่างหกสิบเอ็ด
ผมว่าลูกสวยแล้วนะ แม่นี่สวยกว่าอีกนะ
แม่สวยโอ
โอ้ย
้ ย อันนี้อันนี้เข้าทางแม่ใช่ไหม
โอเค
รู้ทัน
เข้าทางแม่
โอเค โอเคแล้วโอเคแล้
โอเคเอางี้พี่
วหืม
ขอดูแผลนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
ดูไปแล้วไง
นี่นิดเดียว
นี่ห้าปีที่
ห้า
ห้าปี
แล้ว
ปี
อืมห้า
อันนี้ facelock บนนะครับห้าปีนะครับแล้วก็
ค่ะแล้วก็ตา
แล้วก็ทำตาไปห้าปีพร้อมกันทำพร้อมกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ทำพร้อมกัน
อายุนี่ลดไปเยอะมากนะ
อืม
โอ้โห
ก็คือแบบโอ๊ตตาเมื่อกี้เห็นสังเกตนิดนึงพี่ทำไมตาพี่ลึกโบเหรอครับหรือว่าใช่ไหมหรือ
ตาก็ตามอายุตาตาชั้นเดียวแล้วตาตกก็ธรรมดาปกติค่ะอันนี้ก็เลยมาเก็บค่ะ
เขา อ๋อ ตาตกปกติตามอายุก็เลยมาทำที่นี่
ใช่ ใช่
อ่า ประมาณนี้พอ พอ พอประมาณ เดี๋ยวลูกสาวน้อยใจ
อ่า
ไปคุยกับลูกสาวต่อไปทีมงาน
อ่ะเราเรามูฟ
ไปไปไปถามว่าทำผมที่ไหนสวยดีไปครับ
โอ้ย
อ่ะ
อันนี้นะครับ มาคุยกับน้องเขาต่อนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะรบกวนไม่นาน เพราะมันดึกแล้ว
ใช่ดึกแล้วครับ
เพราะว่าบ้านสองสาวเนี่ย บ้านบ้านอยู่ทางไหนครับเนี่ย
โอ้เกษตรนวมินทร์เลย
เกษตรนวมินทร์โอ้
โอ้ไกลไกลไกลด้วย
ไกลมาก
สภาพ เดี๋ยวเขาว่าเราเอานะครับ อ่ะ ขออนุญาตจบไลฟ์สั้นๆพอนะครับ
อันนี้คือลูกสาวนะครับตาตาตกแล้วก็ตาชั้นเดียวแล้วก็ตาหลบในอ่าโอ้
ครับผม อ่า โอ้ย สวย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
สวยพอกันเลย ตอนนี้เทียบกันไม่ถูกแล้วว่าใครสวยกว่ากัน โอเคนะครับ นี่นะครับ
อ่า
แหม ขออนุญาตจริงๆนะครับ อ่ะแป๊บนึงลืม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 เทียบรูปเทียบรูปรูปมองกล้อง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 
เทียบเทียบรูปก่อน อ่าเดี๋ยว
อ่า
ปิดปิดหน้า
ปิดหน้าก่อนนะครับ ให้ดูตาอย่างเดียวพอ
โอ้ถ้าถ้าใส่แมสนี่สวยเลย
สวยเลย ไม่ใส่ก็สวย
โอ้
อ่า
ไม่ใส่เอ้ย
โอ้นี่พูดอะไรเนี่ยโอ้โหกำลังจะดีอยู่แล้ว
เอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ใส่ก็สวยอืม
ไม่ใส่ก็สวยนะครับ นี่นะครับผมอ่ะเพราะว่าบ้านเขาอยู่ไกล ถ้าอยากดูตัวจริงทำยังไงครับแอดมินขิง
เอ่อ
ทัก inbox ไหมหรือทักไลน์
สาม ทัก สา
No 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 no
สามารถทักมาได้นะครับถ้าใครมีคำถามหรือปัญหายังไงคล้ายคล้ายๆเคสน้องเขานะครับทักมาได้นะครับทาง
อ่าทักมาหาถ้ามีปัญหา อ่า
inbox หรือทาง ไลน์ นะครับ
หรือมีความหย่อนคล้อยก็ทักมาได้เหมือนกันนะครับ
อ่า เหมือนกันนะครับ
อ่า โอเคนะครับ จะไม่รบกวนคุณพี่แล้ว
โอเค
บ้านไกล
ครับ
อ่า bye bye หน่อย bye bye หน่อยครับคุณพี่ คุณแม่เท้าฟาเอลแล้ว bye bye ครับโอ้โห
มันต้องเท้าเอวเอางี้แล้วแม่จะไปแล้ว
นะครับ มาคุมลูกสาวนะครับ เพราะว่าแอดมินที่นี่ชอบจีบคนไข้นะครับผม
อ่า โอ้โห โอเคครับ
สวัสดีครับ